คือเราก็เห็นน้องบูมน้องวางน้องเราก็แบบวิ่งขึ้นดอยจับมือด้วยกันไงครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเค flashback กลับไปตอนที่เราอยู่ปีหนึ่งปีสามเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังรู้สึกประทับใจอยู่ภาพเหล่านั้นมันย้อนกลับมาอะไรเงี้ยครับคืออยากให้ทุกคนมาสัมผัสจริงๆคือมันดีมากทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Siwakorn Channel นะครับ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับทุกคนอาจจะขอโทษที่มีเสียงรบกวนระหว่างนี้นะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับเคนมีความประทับใจเนาะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงรับน้องขึ้นดอย fever นะครับผมก็อยากมาแชร์ถึงความประทับใจของเราเนาะหรือว่าเป็นกิมมิคของชาวมชนะครับที่พวกเราภูมิใจมากนะครับผมการรับน้องขึ้นดอยเนี่ยเป็นประเพณีที่หนึ่งเหตุผลที่เคนเลือกตัดสินใจมาเรียนที่แพทย์เชียงใหม่นะครับผมก็ตอนนั้นย้อนกลับไปตอนม ห้า ม หกนะครับตอนนั้นเรามีความเหนื่อยล้าจากการอ่านหนังสือมามากเนาะแบบเวลาอ่านหนังสือทุกวันเราก็ต้องกำลังการกำลังใจนะครับที่สู้ต่อนะครับผมซึ่งตอนนั้นนะเคนก็เลื่อนดู YouTube ใน ไอ จี ใน Facebook นะครับผมมันก็มีคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นประเพณีวิ่งขึ้นดอยของเด็กเชียงใหม่นะครับตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นโค้งสปิริตทุกคนที่แบบเขากำลังแบบพยายามบูมว้ากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยจับมือกันวิ่งขึ้นดอยเป็นคลิปที่แบบเคนฟังแล้วเคนรู้สึกว่าน้ำตาแอบซึมอ่ะแบบมันแบบได้กำลังใจอะไรไม่รู้ที่แบบรู้สึกว่ามันฮึดขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่เราประทับใจเนาะแล้วก็เลือกตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะครับผมวันนี้ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนหรือว่าภาพบรรยากาศเนี่ยให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะครับผมรอบนี้นะครับยิงต้องบอกว่าประเพณีรับน้องขึ้นดอยเนี่ยเขามีจัดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับตั้งแต่ร่วมก่อตั้งที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะก็มันจะเป็นประเพณีที่น้องๆปีหนึ่งนะครับที่เข้าเรียนใหม่นะครับผมเขาก็จะได้ขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพที่บนดอยสุเทพนะครับซึ่งจะมีรุ่นพี่นะครับปีสองปีสามปีสี่หรือว่าเป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าเนี่ยที่เขาจับมือน้องๆนะครับพากันขึ้นไปข้างบนดอยนะครับแล้วมันจะมีกิมมิคระหว่างทางนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นซ้อมห้องเชียร์ก็คือก่อนที่เราจะวิ่งขึ้นดอยเราต้องมีการซ้อมเชียร์นะครับซ้อมบูมซ้อมวิ่งนะครับผมเพราะว่าเวลาเราขึ้นไปเนี่ยจะได้สู้ไหวแล้วก็วิ่งไหวนะครับผมก็คือในระหว่างทางเนี่ยมันจะมีหลายๆบูธเนาะมาตั้งนะครับมีแบบให้สปอนเซอร์น้ำมีทั้งผ้าเย็นอะไรครับซึ่งปีนี้เคนก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าเคนได้ไปเข้าร่วมตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งละปีหนึ่งเราก็เป็นน้องปีหนึ่งแบบใสๆเนาะแล้วก็ได้แบบมีการซ้อมเชียร์ซ้อมบูมซ้อมวักซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่ากิมมิคตรงนี้ครับมันทำให้เราความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะครับกับรุ่นพี่นะครับได้รู้จักกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นเนาะเพราะว่าตอนที่เราเรียนหกปีครับมันต้องมี friendship ที่ดีกับเพื่อนกับรุ่นพี่นะครับผมแล้วตอนปีสองเคนก็ได้เข้าร่วมตอนนั้นไปถือป้ายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ปีสามก็เป็นรุ่นพี่ที่จับมือน้องๆวิ่งขึ้นไปบนดอยนะครับส่วนตอนปีห้าเนี่ยเคนก็ได้เป็นแพทย์สนามนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะเห็นใน Instagram หรือว่าใน Facebook นะครับตอน intern นะครับเราก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมเป็นแพทย์สนามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือเนื่องจากช่วงก่อนนั้นเนี้ยมันไปหายไปช่วงโควิดนะทุกคนหายไป สองสาม ปีทำให้เราคิดถึงภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาเราก็เลยปีนี้เราลงเวรมาเราก็เลยแบบโอเคสู้ไปรับน้องขึ้นดอยนะไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็ได้ไปช่วยแจกผ้าแจกน้ำให้น้องๆนะครับผมซึ่งรอบนี้นะครับเคนก็พกเจ้าตัวโทรศัพท์ Samsung Galaxy Z Fold ห้า ไปอีกแล้วนะครับซึ่งติดตัวตลอดเวลานะครับเคนก็เลยทำ challenge ขึ้นมานะครับว่าเราไปขอเขาถ่ายรูปแล้วก็อยากให้ทุกคนดู reflection นะครับต่อภาพที่ได้นะครับโอเคคนที่เขาเห็นรูปได้การใช้งานเนี้ยเขามีความประทับใจยังไงนะครับผม ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆคลิปนี้คือเคนจะบอกอยากจะบอกว่าเคนใช้ Fold ห้า มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วเนาะแล้วก็เรามีความประทับใจหลายๆอย่างที่เราพูดมาหลายๆคลิปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าคลิปนี้ก็คือไม่ใช่แค่แค่ตัวเราเองที่เราประทับใจนะอาจจะเป็นคนรอบข้างที่เขาใช้แล้วเขาก็ประทับใจด้วยเนาะ เออ
เนาะแบบเราก็กะโพสท่าถูกด้วยไงเพราะแบบมี
ใช่ใช่
preview ให้ดูข้างหลังแล้วก็แบบเออสวยเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมด
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่ารูปถ่ายนะครับหรือว่าการ preview photo ที่มันเห็นจากการที่เราถ่ายจากกล้องหลังเนี่ยครับผมแล้วว่าเป็นความเร็วในการใช้เครื่องและที่สำคัญทุกคนแบตมันอึดมากคือเคนขึ้นไปตั้งแต่ประมาณตีห้าแล้วก็ลงมาประมาณเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยครับผมซึ่งตอนนั้นแบตก็ยังเหลือประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรู้สึกว่าเราใช้งานมาทั้งวันไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำ TikTok คอนเทนต์อะไรเงี้ยมันก็แบบทนนานมากเลยแล้วก็เสียงจากคนรอบข้างที่เขารู้สึกว่าเขาประทับใจรูปที่ได้นะครับแล้วก็แบบโอเคขอรูปไปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆอาจจะพูดไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง multi function นะครับที่เราก็มีการทำคอนเทนต์วิดีโอหรือว่า telephoto ที่ใช้ร่วมกับนาฬิกา Galaxy Watch หก นะครับผมอย่างอื่นเนี่ยอย่างดีไซน์เงี้ยมันก็พกพาสะดวกอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นแอบ tie-in นิดนึงคือเราประทับใจมากในช่วง สองถึงสาม เดือนที่เราใช้ผ่านมาเนาะคือตอนที่เราดูนั่งที่โค้งสปิริตทุกคนคือเราก็เห็นน้องบูมน้องวางเนาะแล้วก็แบบวิ่งขึ้นดอยจับมือด้วยกันเนี่ยครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเค flashback กลับไปตอนที่เราอยู่ปีหนึ่งปีสามเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังรู้สึกประทับใจอยู่ภาพเหล่านั้นมันย้อนกลับมาอะไรเงี้ยครับ ก็คลิปนี้นะครับเคนอยากจะมาบอกแล้วกันว่าในการที่เราดูผ่านโซเชียลมีเดีย YouTube แพลตฟอร์มหรือว่าผ่าน Facebook เนี่ยมันก็เป็นความประทับใจหนึ่งเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองสัมผัสบรรยากาศในงานนี้สักครั้งนะครับทุกคนความรู้สึกมันค่อนข้างแตกต่างกับดูในโซเชียลมีเดียนะครับผมเพราะว่ามันรู้สึกแบบมันอินกับตัวประเพณีแล้วก็เป็นแรงฮึกเหิมอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคแบบทุกคนสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับคืออยากให้ทุกคนมาสัมผัสจริงๆคือมันดีมากทุกคนครับนอกจากประเพณีรับน้องขึ้นดอยที่เราอยากให้ทุกคนมาเข้าร่วมนะครับก็อีกอันนึงก็คือเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Fold ห้า ที่ทุกคนถ้ามีใครได้ลองซื้อใช้แล้วหรือว่าได้ลองสัมผัสประสบการณ์การใช้งานนะครับก็อยากให้ลองมา feedback คอมเมนต์นะครับว่าโอเคประทับใจยังไงข้อดีข้อเสียนะครับผ่านคอมเมนต์ข้างใต้นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เคนด้วยนะครับบ๊ายบาย